เพื่อนๆมาเล่นน้ำทะเลแล้ว
เรียกชวนเพื่อนๆเล่นน้ำทะเลมาเออ แล้วชวนเพื่อนๆเล่นน้ำทะเล
เยี่ยมกลับบ้านเจอ
อะไรอ่ะ มาช่วย
ไม่เราบอกนี่ค่อยๆลงเงี้ย
ช่วยเลยช่วยเลย ไปเลยไปเลย ฝังพีมเลย
ฝังเลย เอาเลย
พีมจะโดนทรายดูดอ้าช่วยด้วยมีคนโดนดูดมีคนโดนทรายดูด
อ้าว
มีคนโดนดูด
วันนี้หยุดไปเที่ยวไหนดีครับแม่
นี่อันนี้หลังตลาด เห็นทะเลเห็นน้ำใส โอ้มีเรือด้วยดูเรือประมงของชาวบ้านนะคะ อืม ทะเลพีมระวังตกนะ สิรอบๆข้างหลังนะคะนี่ข้างหลังตลาดนี่ ไหนอะ
เรือประมงเต็มเลย
เออเรือประมงเต็มเลยโอ้
ลุกไปเลย
เฮ้ยแม่ตกนะ ชี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตลาดเราจะซื้ออะไรไปกินที่นู่น
เจมส์ยืนตรงนี้สิ
โอ้ มีกั้งอะ ไหนปลาฉลาม ปลาฉลามเหรอ ได้เปล่า อุ้ย
ใช่เหรอ
ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่อ่ะ โอ้ หอยนางรมหอยนางรม
ดูก่อนได้ค่ะ
หอยแครงด้วย
สองโลร้อยตัวใหญ่นะอ้วนเลยพี่หอยแครงมีค่ะ
ดูดู หอยแครงหอยแครง
นางรมไหมคะเพิ่มเติมได้ค่ะ
ขอปลาหมึกมาดูนะ
หอยแครงจ้าพี่เอาไหนคะ
แกะ นี่แล้วเราจะซื้ออะไรดี อยากกินอะไรอ่ะ อะไรดี อุ๊ยอะไรอะ
ใส่รถนอนหลังบ้านเข็นรถไปหลัง
อะไร
แป๊กเข็นรถนอนมันไปหลังบ้านลูก
อะไรอะห้ามจับ
แล้วมันนอนหลังบ้าน
ห้ามจับ
อยากกินนะ
หลังบ้านลงเข้า ไม่เราเพิ่งมาเราง่ายเราไม่เข็นรถ
อืม
ตาอยากกินอันนี้นะ
นอนไปหลังบ้านไปลูกไป ไม่ไม่พูดถึงเราวิ่งง่ายๆ
ตาจับ
หนูยังเป็นๆอยู่เลย เป็นอยู่เลยเนี่ยโอ้
อยากกินอ่ะ
อยากกินเลยอยากกินอะไรอ่ะ ป่ะป่ะ อยากกินหมึกช็อต
อยากกินหมูกรอบอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดู เอาสองฝั่งนะคะเมื่อกี้เดินฝั่งนู้นไปแล้วนี้เรามาเดินฝั่งนี้ อืม ปลาหมึก หอยมะระ เดี๋ยวไม่บอกไปคนไม่ค่อยเยอะ อืม อืมสองร้อยแปดสิบ เอาแบบไหน เอาแบบอันนี้สามร้อยห้าสิบตัวใหญ่ นี่ของแห้งของแห้ง เนี่ย สองร้อยแปดสิบแต่ตรงนู้น ไม่สามร้อยห้าสิบ อืม แม่ เอาแบบไหนธรรมดา เอาตัวไหนเอาตัวเท่าไหร่สองร้อยแปดสิบหรอ เหรอ อืม
อู้
นี่คือทางเข้า
มีผีเสื้อผีเสื้อ
เลี้ยว ตรง ตรงตรงมาใช่ไหมตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเขาจะเขียนว่าศูนย์ฝึกทหารใหม่ แล้วก็เข้ามาแล้วก็จะเห็น ธรรมชาติสองข้างทาง เราจะไปที่ ที่ไหนนะหาด
ทะเล
หาดทรายแก้ว ครั้งที่แล้วเราไปหาดน้ำใส
นี่ไป
น้ำมันน่าเล่นเนาะ เนาะ
นี่
ครั้งนี้เราก็เลยลองเปลี่ยนดู รู้สึกหาดทรายแก้วจะไกลกว่าหาดน้ำใส
แต่ว่าสัตว์ไทยแค่เค็มกว่านะ
นี่ เหรอ
เค็มกว่า
ใช่เหรอ เข้มกว่าเหรอ
ใช่สัตว์ใช้แก้วอ่ะ
เหรอแล้วเคยเหรอ
ฮะ
เพิ่งเคยมาหาดทรายแก้วแล้วรู้ได้ไงยังไม่ทันได้เล่นเลย
ดูยังได้นะเดินยังได้แบบแบบ
เดี๋ยวไปเจอกัน มาถึงทางเข้าแล้วครับ
เลี้ยวซ้าย
ไปซื้อ ผู้ใหญ่ อึ๊บอึ๊บผู้ใหญ่ห้าสิบ เด็กสิบบาท นี่
เด็กสิบบาทไม่แพง
ไม่เก็บ เหรอ ไม่แพงเนาะ เออ น่าพาเด็กมาสักสิบคนเนาะ ไม่แพงเลย นะฟิว
น้ำ
โอ้ใช่น้ำแบบ อุ้ยน้ำใสมากวันนี้แม่จะลงไปเล่นแล้ว
หนูจะไปเล่นว่ายน้ำปุ๊บปุ๊บดำน้ำ
ให้ปาเป้ ดูของมัน
เบรก
โอ้นี่เราไปเที่ยวทะเลหรือว่าเราจะขึ้นไปบนภูเขา ดูสิ เหมือนไปทะเลตรงไหน ดูสิ โอ้ภูเขา เหมือนได้สองอย่างเลยนะป๊าป๊า ไปเที่ยวทะเล ได้ธรรมชาติวิวภูเขาอีก โอ้โห ดูสิโอ้ยอย่างกับไปเที่ยวเหนือ <laughs>
ผีเสื้อ
ใจฟู ดูดูดู
ไปเหนือไปนี่เลย
ใจฟูเลยอ่ะ
ดูดิพี หน้ามาหน้ามา
<laughs> พูดแบบ พูดแบบพี่จอง <laughs> ใจฟ
ไม่เสียดายู ตังค์ห้าสิบบาท
อืม ค่าเข้าก็ไม่แพง เก็บต่างชาติก็ไม่แพงด้วย เออ
อุ้ย
โอ้โห นี่
ตกใจหรือว่ารถเราคว่ำ
ให้ดู เหรอ
เนี่ยดูดูดูในนี้แล้ว
<laughs> อ๋อ
แล้วก็ลุก
อืมพิมพ์พิมพ์ดูใน
เลยอ่ะ
จี พี เอส ใช่ไหม
ใช่แล้วก็กระกระโดดลงมาจากฟ้าเลย
โอ้โห เหรอ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน้
โอ เดี๋ยวไปเจอกัน เจอกันหลายรอบเลยเนี่ย
ที่หาด
<laughs> เปลี่ยนเลยอือ เอามาให้แล้ว เอาไปเล่นเลย หนูพีไม่กลัวแล้วพีไปเล่นคนเดียวแล้วนู่นน่ะ วิ่งไปนู่นแล้ว
ที่ใส่นี้ลูกอยู่ไหน
ฮะ อะไร
อันนี้มันเออนี่
อะไรเหรอ พิมพ์ พิมพ์ น้องพิมพ์
มันลุกกันมันไปกัน
มาใส่ชูชีพก่อน พิมพ์ มาใส่ชูชีพก่อน ทำไม
หัวให้หน่อยหัวเปียก
ไม่ได้ ใส่หมวก ไม่เอา เดี๋ยวไม่สบาย พิมพ์ มานี่ เดี๋ยวไม่สบาย
ถ้าหนูจะดำน้ำอ่ะ
ไม่ต้องดำ มันเป็นน้ำเค็ม เดี๋ยวแสบตา
โอเค
ไป อุ้ยใสมาก อยากเล่นอ่ะ โอ้ ใสมาก ดูสิ ชู ดูดูพิมพ์ พิมพ์ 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 ไม่กลัวเลย <laughs> กินอะไรเสร็จแล้วไปหาสองพ่อลูก โอ๊ย น้ำใสน่าเล่นมาก ค่ะ
บอกเพื่อนๆมาเล่นน้ำทะเลแล้ว
เรียกชวนเพื่อนๆเล่นน้ำทะเลมาเออ แล้วชวนเพื่อนๆเล่นน้ำทะเล
เย้
เรียกป๊าเจอ
เอ้ยอันเหรียญเหรอ
อะไรอ่ะ หึ
หอยอะไรมั้ง
หอยเหรอ ใช่เปล่า
เป็นหอยนะมันมีชีวิตนะ
ไหน เอาจริงดิไปกาดเผื่อมันมีพิษ ไปจับมัน
ไม่เป็นไรเนี่ย มันจับได้
ไหน
หอยอะไร หอยเหรียญบาท
ใช่เหรอ ไหนแม่ดูพิมพ์
ใช่
นี่ มันมันไม่ใช่หอย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันคืออะไรอ่ะ
คือ
สัตว์ประหลาด
ถ่ายรูปเหรอแม่ search ถาม Google เลย ไหนอยู่เฉยๆพิมพ์
โอ้ยบีมตัวนี้ใหญ่มาก
อุ้ยไหน
โอ้ อันนี้เหรียญสิบบาทนี่เหรียญห้าบาท เอาพิมพ์ยืนเฉยๆสิแม่ถ่ายรูปหน่อย
มาให้แม่ถ่ายรูป
อุ้ย
อ่ะยืนอยู่เฉย
ดูได้ตา
ๆอ่ะ ไหน ไหนน้องพิมพ์
เอ้ยยังมีอีกอ่ะ
น้องพิมพ์น้องพิมพ์โชว์ตรงหน้าตัวเองดิ มองไม่เห็น
ให้แม่ดู
ไหน เออไม่ต้องมาใกล้แม่เดี๋ยวแม่ขอดูหน่อยแม่ขอถ่ายรูปหน่อย ไหนไหนดูมอง
มองแม่
พิมพ์มองแม่ นั่งเรือเลยพิมพ์ พิมพ์นั่งเรือใหญ่เลย มือทำไม ไปนั่งเรือใหญ่
ท่องเที่ยวฝรั่งเยอะมาก
ใช่นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยแต่ที่หาดน้ำใสดูเหมือน ไม่มีเนาะ ไม่มีฝรั่งเลย ที่นี่เยอะ ว้า พี่ทำไมไม่ว่ายน้ำด้วยอ่ะพี่ต้องว่ายน้ำด้วยนะ พี่ว่ายน้ำด้วย
แม่มือหนูเป็นอย่างนี้
ทำไมอ่ะพี่ไม่จับหอยมือเป็นแบบนี้ปะวะเออ เฮ้ยทำไมเป็นสีเหลืองอ่ะ อุ้ยจัดการ พี่ลงพี่ลงลงนี้พี่กระโดดดิกระโดดให้เพื่อนๆดูหนึ่งสองสามกระโดดลง เร็วหนึ่งสองสาม กระโดดลง <laughs> กระโดดลงดิ เห็นเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะเอาไหม เอาไหม นั่น กระโดดหนึ่งสองสาม นั่น โหเก่งมากเลย ลองดูป๊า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 เขาหักพอดีมาเอาพี่ลองปล่อยปล่อยลูกว่ายมาหาแม่มามา
เต็ม กินน้ำเค็มไปกี่อึกแล้ว
อะไร มันถึงแล้ว
กินน้ำเค็มไปกี่อึกแล้ว
ยืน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  ยืนยืนเอ้าไม่ยอมยืน เออ อ่ะค่อยๆมา
เป็นยังไงเป็นยังไง ความรู้สึกเป็นไงบ้าง หืมความรู้สึกเป็นไงบ้าง ไม่เอาโทรศัพท์เปียก อะไร ไปเล่นทรายกับแจมมี่ป่ะ
จำนะ มาว่ายน้ำแข่งกัน เดี๋ยว
สนุกไหม
เออไม่มี
โอ้ย วาย โอ้ยลมดีอ๋อขึ้นขึ้นดีมากโอ้ โอ้ โดนหัว ว้าย โอ้ย พิมพ์เล่นอะไร ทำอะไร
นี่
ฮะ ทำอะไรพิมพ์
ไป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 ฝากไปฝากเพื่อนอยู่บ้านนะ นั่งรถกดเจเลย มันไม่อยากนะแต่ไม่อยากไม่จับไม่จับนะไม่จับห่วงยาง เมื่อไก่ด้วย อันนี้คุณเพื่อนเขาว่า
เล่นอะไร นี่ มาเขียนหนังสือกัน เขียนหนังสือเขียนเขียนอะไรอ่ะนี่จะเขียนอะไรเขียนหัวใจอ่ะวาดวาดหัวใจ หัวใจหัวใจเดินไปตัวเบี้ยว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาช่วย
ไม่เบาๆนะนี่ค่อยๆลงเงี้ย
ช่วยเลยช่วยเลย ไปเลยไปเลย ฝังพิมพ์เลย
หลังเลย เอาเลย
พิมพ์จะโดนทรายดูดอ้าช่วยด้วยมีคนโดนดูดมีคนโดนทรายดูด
อ้าว
มีคนโดนดูดนะ ช่วยด้วยมีคนโดนทรายดูดวาย
ทีมหาย ทีมหาย
เอ้ารีบลุกทำไมอะ
ลุกเลยจ้ะ
ลุกเร็วจัง ลุกเร็วจัง เออ ลุกเร็วจังเลย
ล้างล้างน้ำ
รีบลุกจังอ่ะ ล้างตัว เอา ล้างตัวก่อน กลับกี่โมงดีเรา
ฮะ
กลับกี่โมง
สามปลาสี่มั้ง
มาตรงนี้เหรอ
ล้างตัวนั่งเลยลูก เดินมา เดี๋ยวล้างตัวก่อน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องภีมด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามให้น้องภีมด้วยนะครับ
ติดตามมา ด้วยนะครับ
<laughs>
เมื่อกี้เห็นลิงอ่ะ